เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของอากาศยานอีกแล้วครับบริษัท United Airlines ได้เปิดตัวแท็กซี่บินได้นะครับที่เป็น พลังงานไฟฟ้าแห่งแรกในเมืองชิคาโกที่สหรัฐอเมริกาครับโดยนี่เป็นความร่วมมือระหว่าง United Airlines กับบริษัท Archer Aviation ครับผมเขาเปิดตัวเส้นทางสั้นๆนะครับที่รับส่งผู้โดยสารด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับและรูปแบบของยานนี้ก็จะเป็น eVTOL นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นอากาศยานที่บินขึ้นลงได้ในแนวดิ่งนะครับผมก็เส้นทางแรกก็อยู่ในชิคาโกครับผมโดย United Airlines นะครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นบริษัทขนส่งทางอากาศนะครับรายใหญ่อันดับ 3 ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็แน่นอนว่าเขาก็อยากจะมุ่งสู่เรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้ได้ 100% นะภายในปี 2050 นะครับอันนี้ก็เป็น1โปรเจกต์ที่สำคัญเลยโดยที่เส้นทางการบินของเจ้าแท็กซี่ตัวนี้เนี่ยจะบินระหว่างสนามบินนานาชาติโอแฮร์นะครับไปยังสนามบิน Vertiport ชิคาโกครับระยะทางไม่ยาวประมาณ 39 กิโลเมตรนะครับหรือประมาณ 24 ไมล์ครับผมซึ่งผู้โดยสารเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาที มันเร็วกว่าการเดินทางปกติบนท้องถนนที่ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง หรืออาจจะยาวไปถึงชั่วโมงครึ่งได้นะครับถ้าในชั่วโมงเร่งด่วนครับผมแท็กซี่อากาศที่ใช้พลังงานไฟฟ้ารุ่นนี้นะใช้ชื่อว่า Midnight ครับผมออกแบบมารูปร่างของมันนะครับรองรับผู้โดยสารได้ 4 คนบรรทุกกระเป๋าเดินทางได้แล้วก็มีนักบินไปด้วยอีก 1 คนนะครับสามารถเดินทางได้ไกลสูงสุดถึง 100 ไมล์หรือว่า 170 กิโลเมตรนะครับแต่ในการใช้งานครั้งนี้ได้รับการปรับปรุงนะให้เหมาะสมสำหรับการบินระยะสั้นๆนะครับประมาณ 20 ไมล์หรือ 32 กิโลเมตรซึ่ง เข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องของการประหยัดพื้นที่ละมั้งครับเพื่อให้มันสามารถที่จะบรรทุกผู้โดยสารกับกระเป๋าเดินทางได้นะครับและมันต้องสามารถที่จะบินขึ้นลงได้บ่อยขึ้นนะใช้เวลาชาร์จเพียง 12 นาทีก็สามารถที่จะบินได้เพราะระยะทางมันสั้นๆเท่านั้นเองนะครับเหมือนบินเหมือนเราขึ้น Airport Link นะครับจากสถานีต้นทางไปปลายทางประมาณแบบนี้ครับใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ 6 ก้อนครับความเร็วสูงสุดอันนี้น่าสนใจมากเลยสามารถเร็วได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอันนี้จัดว่าเร็วมากแต่บินจริงคงไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับโครงการนี้ครับความร่วมมืออันนี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะลดมลภาวะนะจากการเดินทางด้วยอากาศนะครับซึ่งนอกจากทางอากาศแน่นอนเพราะคนผู้โดยสารเนี่ยไม่ต้องใช้รถยนต์ก็ลดการปล่อยมลภาวะในการเดินทางทางบกด้วยเช่นเดียวกันนะครับสะดวกมากขึ้นและเขาบอกมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้โดยสารมากขึ้นด้วยและตัวความร่วมมือนี้ก็ต้องพยายามที่จะทำให้มีระบบการชาร์จพลังงานที่เพียงพอนะครับทีนี้เรื่องของระบบติดตั้งการชาร์จเนี่ยเป็นความร่วมมือร่วมกับ ComEd ครับผมซึ่ง ComEd นี่ก็เป็นผู้ให้บริการไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในรัฐอิลลินอยส์นะครับและเป็นรายเดียวที่ให้บริการด้านไฟฟ้าในชิคาโกด้วยครับก็เรียกว่า อะไรที่เราเคยคิดว่ามันอยู่ในจินตนาการนะเรื่องของแท็กซี่อากาศวันนี้มันเริ่มเป็นจริงขึ้นในหลายรัฐแล้ว แม้มันอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการเดินทางหรือขนส่งแบบระยะสั้นๆก็ตามนะครับแต่ในเมื่อมันเกิดความเป็นจริงในทางสาธารณะเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องติดตามชมนะครับเพราะแสดงว่ามันก็จะมีพัฒนาการมีการขยายออกไปแน่นอนนะซึ่งถ้าเอามาใช้ในบ้านเราบ้างนะครับเวลาเราเดินทางไปกับสนามบินเนี่ยหลายคนก็คงรู้สึกได้นะครับว่ามันที่มันไกลอะเหมือนกันนะถ้าสุวรรณภูมิโอเคหน่อยแต่เป็นดอนเมืองบางทีมันก็จะรถติดนะครับผม